สำหรับใครที่อยากอยู่เหนือค่าเฉลี่ยก็คือคุณมีรายได้แล้วสามารถออมได้ พี่จะอยู่เหนือค่าเฉลี่ยขึ้นมา สำหรับผมนะ ในสภาวะเศรษฐกิจที่พังแบบนี้แล้วพี่ออมเงินได้เพื่อ ให้เรามีเงินออมที่เพิ่มขึ้น เออ และเอาเงินเนี้ยไปวางในสินทรัพย์เสี่ยง นะ พี่รู้ไหมว่าทำไมเงินถึงเข้าสินทรัพย์เสี่ยง ก่อนที่จะไปคุยกันอยากจะชวนคุยเรื่องนึงก่อน คืออยากจะชวนคุยเรื่องเศรษฐกิจ พอดีว่าผมอ่ะเพิ่งฟังอันนี้มา ไม่รู้พี่ฟังกันยัง เดี๋ยวเปิดแชร์ให้ดูก่อนนี่ เปิดใจพี่บอยพิษณุงานน้อยสุดในรอบ ยี่สิบ ปี แถมโดนคนซ้ำเติม <laughs> เหมือนแกไปให้สัมภาษณ์เนอะว่าแกงานน้อยอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้ว คนคงแบบ ไอ้นี่แกละมั้ง แล้ว แล้วโอเค พี่นิกกี้เขาว่ามาสัมภาษณ์แกต่อ เนื้อหาก็ลองไปฟังดูจริงๆเนื้อหามันไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะ หลักๆเลยก็คือว่า ตอนนี้งานในวงการบันเทิงมันเปลี่ยนไป แกทำงานมา ยี่สิบ ปีเนี่ย มันจะมีบ้างที่ทำงานสัก สองสาม ปีแล้วมันจะมีช่วงที่แบบงานน้อยช่วงประมาณสักสองเดือนอะไรอย่างเงี้ย แต่ ตอนนี้เนี่ยเอาจริงงานแกน้อยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้ว แล้วก็น้อยมาเรื่อยๆเลย แล้วแกก็บอกว่าเดือนล่าสุดเนี่ย มีงานแค่สองงานเอง ตลอดทั้งเดือนมีงานสองงาน ได้มา สามหมื่นห้าพัน เออ นะครับ เพราะฉะนั้นให้คิดง่ายๆว่า ระดับพี่บอยพิษณุอ่ะ แกก็มีความสามารถมีชื่อเสียงอยู่ในวงการบันเทิงมา ยี่สิบ ปีประสบการณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายอ่ะ แกก็ยังต้องปรับตัวเยอะเลยใช่ไหม ถ้ามองอ่ะ ผมมองว่าแกก็แบบเป็นชนชั้นกลางบนแล้วกัน คือตอนนี้เศรษฐกิจอ่ะ มันกระทบในระดับชนชั้นกลางบน เออ มันกระทบ ค่อนข้างที่จะหนักแล้วกัน และเราเป็น ผมมองว่าพวกเราเป็นชนชั้นกลางที่ไม่ใช่บนแล้วกัน อาจจะมีคนที่บนอยู่เนอะ แต่คนส่วนน้อยเท่านั้นแหละที่บน ของเราอาจจะกลางหรือล่าง แล้วแต่คนนะ ก็ต้องลำบากอยู่แล้ว เป็น เป็นธรรมดาปกติ เออ ขนาด อ่ะ อย่างล่าสุด เกาหลี เดี๋ยวแชร์ข่าวนี้หน่อย เล่าข่าวนี้นิดนึง เกาหลีใต้ ใคร ใครตามเกาหลีใต้ก็จะรู้ว่ามีอยู่ช่วงนึง เอ่อ ประธานาธิบดีเกาหลีใต้เหมือนจะทำ เอ่อ สั่งให้มีอำนาจทหารอะไรบางอย่างแล้วกัน เดี๋ยวไป ไปตามกันเอาเองนะ ตอนนี้เปลี่ยนรัฐบาลแล้ว เปลี่ยนรัฐบาลมาใหม่ปุ๊บ ยังไม่ทันไร นะ เกาหลีใต้สู้เศรษฐกิจถดถอยด้วยการทุ่มเงิน เจ็ดจุดห้า แสนล้านบาท แจกเงินให้ประชาชน อื้อหือ เหนื่อยครับ บอกเลย เศรษฐกิจตอนนี้ รัฐบาลคิดอะไรไม่ออกก็แจกนะ ซึ่งในอดีตอะ ถามว่าเกาหลีใต้เคยแจกเงินแล้วไหมอะ เคยแจกช่วงโควิด เออ เคยแจกช่วงโควิดนะ นี่นะครับ เขาบอกว่าเนี่ย แจกเป็นคูปองเพื่อการบริโภค ซึ่ง ซึ่งแจกเหมือนเดิมเลยนะ ซึ่งแจกเหมือนเดิมเลย ใช้ของเดิมก็เป็นคูปองนะครับ หรือเงินช่วยเหลือแก่ประชาชนเกือบทั้งประเทศ หวังฉุดเศรษฐกิจที่ซบเซาให้ฟื้นตัว ท่ามกลางเสียงเตือนจากนักเศรษฐศาสตร์ ถึงความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อ และก็วินัยการคลังในระยะยาวเนอะ จริงๆเราต้องบอกว่า ในรอบที่แล้วที่เกาหลีใต้แจกอะ ตามข้อมูลรีเสิร์ชก็ไม่ได้ฟื้นตัวมาก เออ อ่ะ การแจกเงินเนี่ยมันเป็นการที่แบบทำระยะสั้นอะ เออ เป็น มันเป็นระยะสั้นที่ระยะยาวไม่ ไม่ได้ผลละกัน เออ ก็อย่าว่าแต่เกาหลีใต้เลย หลายๆประเทศที่เกิดขึ้นมันก็เห็นชัดอยู่นะ เราไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะ หลายประเทศ แต่มันคงเป็นอะไรที่รู้สึกว่าต้อง อันนี้ผมไม่รู้แนวคิดของ ของรัฐบาลแล้วกัน แต่มันก็คงเป็นอะไรที่รู้สึกว่า อ่ะ เฮ้ย ตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนแบบส่งเสียงออกมาอะไรอย่างเงี้ย ก็คงเป็นการดับ ดับร้อนไปก่อนหรือเปล่าเนี่ย ผมก็ ก็ไม่รู้นะ โดยรายละเอียดความ ดับความร้อนแรง ความรุนแรงหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าเศรษฐกิจตอนนี้แย่จริง และมองไม่เห็นว่าจะฟื้นเมื่อไหร่นะ อย่างโควิดเราก็มองไม่เห็นหรอกว่ามันจะฟื้นเมื่อไหร่ แต่รู้ว่าในแต่ละวันที่มันผ่านไปอ่ะ มันเข้า เข้าใกล้เส้นชัย เออ อย่างโควิดเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว มันจะต้องมีวันที่ทุกคนติดกันหมดแล้วกัน <laughs> มันจะต้องมีวันนั้นนะ ที่ทุกคนเป็นติดกันหมดแล้วเป็นมิวแทนต์เนอะ เพียงแต่ว่าใช้เวลากี่ปีอะไรก็ว่าไป แต่วันนี้เศรษฐกิจเนี้ยมองไม่เห็นทางเลย คำถามก็คือ เฮ้ย แล้วเราจะทำยังไง เออ ซึ่งวันนี้ผมก็คุยในไลฟ์ TikTok มาบ้างคร่าวๆเนอะ คือต้อง คือเราจะไม่มองแบบ romanticize แบบคนรวยที่แบบว่า เฮ้ย วิกฤตเนี่ย มันก็มีโอกาสอยู่ใช่ สำหรับคนที่เตรียมพร้อม แล้วมองหาโอกาส เออ คนที่เตรียมพร้อมมา หรือคนที่มีเงิน คนรวยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เอาเป็นว่า ถือว่าเราไม่ได้เตรียมพร้อมแล้วกัน เราจะมามองว่าในฐานะที่เราเป็นชนชั้นกลางโดยปกติแล้วกระทบต่อเศรษฐกิจนะตอนเนี้ย เราจะทำยังไง เออ สมมุติว่าสิ่งหนึ่งที่เราเป็นเหมือนกันหมดก็คือทุกคนได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจถดถอย ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจที่มันแย่อยู่ตอนนี้ สมมติว่านี่ นี่คือเฉลี่ยทุกคนจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะ อ่ะถอดนี้ก่อน นี่เป็นอย่างนี้ เป็นเส้นอย่างนี้ นี่คือค่าเฉลี่ยอยู่ตรงนี้ พี่ว่าค่าเฉลี่ยของคนที่แบบโดนผลกระทบเศรษฐกิจค่าเฉลี่ยเนี้ยก็คือคนที่ผมให้ว่าเอาตัวรอดไป เอาตัวรอดไปเดือนชนเดือนแล้วกัน ไม่อยากใช้คำ เอาตัวรอดไปวันๆดูไอ้นี่ แต่คือ คือพยายามดิ้นรนเอาตัวรอดให้ได้ สำหรับใครที่อยากอยู่เหนือค่าเฉลี่ยก็คือคุณมีรายได้แล้วสามารถออมได้ พี่จะอยู่เหนือค่าเฉลี่ยขึ้นมา สำหรับผมนะ ในสภาวะเศรษฐกิจที่พังแบบนี้แล้วพี่ออมเงินได้ พี่จะอยู่เหนือค่าเฉลี่ย โอเคไหม และถ้าอยากจะอยู่เหนือขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะ ก็คือเอาเงินที่ออมเนี่ย วางในสินทรัพย์เสี่ยง ถูกไหม วางในสินทรัพย์เสี่ยงนะ เดี๋ยวค่อยเล่าว่าแบบทำไมเงินถึงเข้าในสินทรัพย์เสี่ยง โอเคไหม แต่ว่าไอ้สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ย ในวันนี้นะ แล้วแต่ใครจะไปศึกษาอะไรเอาถนัดละกัน ในวันนี้ผมแนะนำ Bitcoin เออ ในวันนี้ผมแนะนำ Bitcoin เพราะฉะนั้นนี่คือค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปที่ใช้เงินเดือนชนเดือนไม่เหลืออาจจะมีเหลือออมบ้าง นิดหน่อยแต่เอาไปทำอะไรไม่ได้ เอาลงทุนไม่ได้ เดี๋ยวพอผ่านไปเดือนหน้าไม่มีเงินก็ต้องดึงก้อนนี้มาใช้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเราสามารถที่จะออม แล้วขยับสเต็ปไปออมใน Bitcoin เราจะเหนือกว่าค่าเฉลี่ย เออ ทีนี้ก่อนที่จะไปตรงถึงออมตรงนั้นน่ะ คำถามคือทำยังไงถึงจะออมได้ สำหรับผมนะ พี่เอาแบบเบสิกเลย เรา เราประหยัดจากตัวเราก่อนเลย มันมีอยู่สองทางเนอะ ไม่เพิ่มรายได้ก็ลดรายจ่าย ลดรายจ่ายได้ไหม ลองไปดู เออ สมมุติคนที่แย่มากๆเลยอ่ะ ชนชั้นกลางเนี่ย ปกตินอนเปิดแอร์เนี่ย อาจ อาจจะถึงขั้นที่อาจจะนอนไม่เปิดแอร์ เปิดพัดลมแทนนะ เออ อาจจะต้องทำขนาดนั้นใน ในช่วงเวลาวิกฤตขนาดนี้ เออ หรือ หรือลดอะไรได้ไหมที่เป็นการกิน เช่น เราอาจจะกินแค่ข้าวให้ครบ อ่า มื้ออะไรอย่างเงี้ย อย่างผม ผมกินวันละสองมื้ออย่างเงี้ย อะไรที่มันเป็นส่วนเสริมเราอาจจะตัดออกได้ไหม เช่น อ่า แอลกอฮอล์อย่างเงี้ย เลิกกินได้ไหม แอลกอฮอล์ การไปสังสรรค์กับเพื่อนหยุดได้ไหม เออ อะไรพวกเนี้ย หรือกาแฟเนี่ย แต่ แต่กาแฟเนี่ยแล้วแต่คนเนอะ บางคนถ้าไม่กินตอนเช้าทำงานไม่ได้ อันนี้ก็คุณก็ต้องประเมินเอาเอง เออ แต่อย่างผมเนี่ย พวกชาเป๊ปซี่อะไรพวกนี้ผมไม่กินอยู่แล้ว ผมกินน้ำเปล่า เออ อันเนี้ย เราก็ประหยัดไป ได้ไหม สำหรับ อันนี้คือสำหรับตัวเรานะ ไม่เอาแบบสมมติว่าพี่มีครอบครัวมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แฟนเขาอยากกินชา อย่างผมอะ แฟนผมชอบกินชาไปห้างก็ซื้อทุกครั้งอะ ก็ ก็เป็นเรื่องของเขา อันนี้เป็น เป็นเรื่องของ แต่สำหรับเราอะ ตัวเราเอง เอาแค่ตัวเราก่อนอะ ประหยัดได้ไหม เออ ประหยัดได้ไหม หาทางดูซิ ประหยัดได้ไหม เช่น เดินทางเนี่ย จะต้องออกไปนู่นนี่ลดได้ไหม อะไรแบบเนี้ย ช่วงนี้นะ อันนี้อันที่หนึ่งลด แล้วก็อันที่สองรายได้ มันก็ต้องไปว่ากันว่าแต่ละคนเป็นไง ถ้าเป็นชนชั้น ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือน ชนชั้นกลาง เป็นพนักงานเงินเดือนก็ ลองดูซิว่าเราจะ manage เวลาในการทำงานของเรายังไง และลองหาอะไรทำที่ง่าย เริ่ม เขาเรียกว่าไม่ได้ง่ายหรอก เริ่มต้นดีกว่า เริ่มต้นง่ายสุดเลยสำหรับผมนะ ผมคิดออกอย่างเดียวคือทำออนไลน์ ผมคิดออกอย่างเดียวคือเริ่มต้นง่ายสุดคือทำออนไลน์ ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้ว เพราะเพราะทุกคนแม่งมีคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ทำงานอยู่แล้ว ทุกคนมีมือถือเพื่อใช้ทำงานอยู่แล้ว แล้วออนไลน์ก็คือเราเอาสินค้าคนอื่นมาแปะตะกร้า แล้วพี่ก็ขึ้นไลฟ์ หรือถ้าใครไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้นะ สมมุติเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะ สมมุติพี่เป็นพนักงานเงินเดือนเนี่ย พี่ลองเลย challenge ตัวเองเลย ทุกวัน สมมุติว่าจะวันนี้เลยเริ่มเปิด Account TikTok เริ่ม TikTok ก่อน เริ่มง่ายสุดนะ เพราะทำคลิปสั้น TikTok เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าต้องมีผู้ติดตามเท่าไหร่ถึงจะเริ่มไลฟ์ได้นะ ผมไม่แน่ใจ สี่ร้อย มั้งหรือเท่าไหร่ไม่รู้ แต่เอาเป็นว่าพี่ทำคลิปทุกวันก่อน เริ่ม challenge จนผู้ติดตาม สี่ร้อย แล้วขึ้นไลฟ์ปักตะกร้า ลองดู แต่ไม่มีคนดูพี่หรอกช่วงแรกอะ <chuckles> แต่ให้พี่ลองทำดู เออ มันอาจจะฟลุกก็ได้ ผมมาทำมาแล้ว ผมขายมาหมดแล้ว ทัพพีสายชาร์จ กางเกง ทิชชู่ เนี่ย วันนี้ผมก็ปักตะกร้าใน ในเนี้ย ใน ในบ้านแดงเนี่ยว่า ว่าทิชชู่มั้ง ผมปักทิชชู่อะไรเงี้ย ก็ถามว่าปักไปมีคนซื้อป่ะ ไม่มีหรอกนะ แต่ก็ปักไปก่อนไง เออ บางทีมันมี บางทีฟุกฟุกมี นิดหน่อยก็เอา ถูกป่ะ อ่ะ ไม่เล่าเรื่องนี้ยาวแล้วกัน เอาเป็นว่า ลองหารายได้เสริมจากออนไลน์ดู เออ หรือปะลิงก์ Affiliate ในบ้านฟ้าได้ไหม ใน Facebook ได้ไหม อะไรแบบเนี้ย พี่เข้าใจป่ะ ลองดู ไม่มีอะไรเสีย ไม่มีอะไรเสีย เรามีช่องทางของเราอยู่แล้วออนไลน์ ไม่มีอะไรเสียเลย เพิ่มขึ้นเลย เออ อ่ะ ลองไปดูนะ รายได้ หรือว่าลดรายจ่าย ทำสองอย่างนี้ เพิ่มขึ้น เพื่อให้เรามีเงินออมที่เพิ่มขึ้น เออ และเอาเงินเนี้ยไปวางในสินทรัพย์เสี่ยงนะ พี่รู้ไหมว่าทำไมเงินถึงเข้าสินทรัพย์เสี่ยง เออ พี่ พี่รู้ไหมว่าทำไม นะ พี่หมอบอกว่า อาจารย์ตั้มเคยบอกว่าที่รัฐพิมพ์เงินได้เพราะประชาชนมอบอำนาจให้รัฐ ถ้าเข้ามาเป็นรัฐบาลเจอเศรษฐกิจแย่แล้วไม่ทำอะไรเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเลย ครั้งต่อไปก็ไม่มีใครเลือก อ่า เออ คือ ก็ อันนี้ถ้าพูดเรื่องนี้ยาวเลยนะ พูดเรื่องนี้ยาวเลยนะ พี่ต้นหอนี่ทำงานอะไรนะครับ นี่ไงพี่ผมไลฟ์เลยนี่ งานหลักเลยตอนนี้ พี่มาลัยไลฟ์นะครับ อ่า ผมทำงานสายไอทีนะครับ เออ พี่หมอบอกเมื่อตอนเย็นผมฟังไลฟ์เรื่องหุ้นปันผลไทย เขาคำนวณให้ดูว่า เก้า ปีที่ผ่านมามีหุ้นบางตัว ถึงราคาตอนนี้อาจจะตก แต่ถ้ารวมปันผลแล้วยังได้กำไรประมาณปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆ ฟังจบแล้วคิดว่าออม บี ที ซี แล้วได้เยอะกว่าครับ อืม เออ ก็ แล้วแต่ถนัดคนเนาะ เออ แล้วแต่ถนัดคน เอ๊ะ เมื่อกี้ผมเล่าถึงไหนนะ เสร็จ เล่าถึงเรื่องที่ โอเค ลดรายจ่าย สร้างรายได้ใช่ไหม แล้วก็หาวิธี ซึ่ง ตอนนี้ผมมองว่า เราต้องเริ่มลองเดินทางที่ ที่ออกจาก safe zone ก่อน คือเราก็มี safe zone แหละ เช่น ทำงานประจำอยู่อะไรอย่างเงี้ย เออ หรือ หรือถ้าใครไม่ได้ทำงานประจำเนี่ย หรือตก เพิ่งตกงานเนี่ย โห story นี้ดีเลย พี่เอาไปเล่าในเลย เอาไปเล่าใน TikTok เลย เออ เอาไปเล่าเลยนะพี่ นะ พี่ พี่คริสบอกว่ารายจ่ายคงที่ต่อเดือนใครน้อยก็สบายตัวหน่อยครับ ในยุคเงินฝืดเคืองแบบนี้ อ่า ใช่ ผมว่าทุกคนควรที่จะลดรายจ่ายตัวเองลงนะ ถ้าถามผมอะ คือตอนนี้รายจ่ายรายเดือนที่เราจ่ายกันอะ อะไรบ้างที่ตัด สมมุติว่าพี่มี Netflix พี่มี Disney Plus อะไรพวกเนี้ย Disney Plus เนี่ยตัดออกได้ไหม เออ เดี๋ยว เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากัน แต่ถ้าใครจะดู ก็ ก็ถ้าดูแล้วคุ้มก็ดูไง แต่ถ้าเกิดไม่คุ้มตัดออกก่อนได้ไหม อะไรไม่รู้อะ แล้วแต่พี่อะที่เป็นรายเดือนอะ ตัดออกก่อนได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ลอง ลองหาดูแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ไง แต่โดยส่วนตัวผมอะ ก็ตัดเรื่องพวกนี้ไปเยอะ เออ โดยส่วนตัวนะ ตัดเรื่องพวกนี้ไปเยอะนะครับ ลองหาดูว่าจะต้องทำยังไง แต่ออนไลน์เนี่ยสำหรับผมเนี่ย ผมว่าเป็นทางที่ทุกคนควรมี ผมบอกเลยว่าทุกคนควรจะต้องมีออนไลน์ เออ แล้วก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ ผมคิดง่ายๆ พี่คิดง่ายๆนะ สมมติพี่เริ่มวันนี้เลย วันนี้วันที่ หก กรกฎาคม ผ่านไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ หก สิงหา สมมติพี่เริ่มทุกวัน พี่ทำทุกวันเลย วันละหนึ่งชั่วโมง พี่ว่ามันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงจากวันนี้ป่ะ หนึ่ง มี ผู้ติดตามพี่อาจจะเพิ่มเป็น ห้าร้อย คน พัน คน ถูกป่ะ แล้วถ้าพี่ทำแบบนี้ไปต่ออีก หก เดือนล่ะ พี่ทำแบบนี้ไปต่ออีกปีนึงล่ะ อ่ะ อย่างใน YouTube เนี่ย ผมทำปลายเดือนมกราถูกไหม ตอนนี้ก็อ่ะเริ่มได้ เริ่มเปิดรายได้ได้เดือนกุมภาใช่ไหมกุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนา ห้าเดือนกว่าแล้ว ห้าเดือนกว่าจะหกเดือนเนี่ย ผู้ติดตามใน เนี้ยผมอะ แปดพันห้าร้อย คน เออนั่นแปลว่าถ้าผมทำอีก เดือนถึงสองเดือนอะผู้ติดตามผมหมื่นหนึ่งแปลว่าผู้ติดตามผมอะ มีหมื่นหนึ่งภายใน หกเจ็ด เดือนโดยประมาณนะ หกเจ็ด เดือน ครบปีผมอาจจะมี หมื่นห้าพัน สองหมื่น ก็ได้ พี่เข้าใจไหม สมมุติผมมีอ่ะปีแรกเนี่ยผมมีสมมติง่ายๆคิดง่ายๆ สองหมื่น แล้ว ปีที่สองอาจจะมี สามสี่หมื่น ห้าหมื่น ปีที่สามมีแสนหนึ่ง เห็นไหมสามปีผมมีผู้ติดตามแสนหนึ่ง แต่มันไม่ได้เพิ่มแค่ช่องทางเดียวไงเวลาเราทำอ่ะ เราทำทุกช่องทาง พี่เข้าใจไหม ผมถึงแนะนำว่าใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะเศรษฐกิจแบบนี้นะพี่ สร้างโอกาสในวันนี้ในวันที่ทุกคนแบบ กำลังเพลียหมัดเขาเรียกว่าถ้าเศรษฐกิจมาทุกคนก็เพลียหมัดถูกปะ ไม่เหนื่อยแบบโหเงินหายากอะไรเงี้ยใช่ยากจริงแต่ว่า เราสามารถทำออนไลน์ได้ ยิ่งคนชอบก็อาจจะใช้เวลากับมันสักวันละสัก สองสาม ชั่วโมงเลยก็ได้แบบทำงานสมมติว่าโชคดีหน่อยที่ทำงานเขาแบบเข้างานแปดโมงเลิกห้าโมงเย็นแบบเขาตรงเวลาให้เราอย่างเงี้ยสมมติว่าเราไม่ต้องแบบไปเลิกงานช้าหรืออะไรเงี้ย เรากลับมา ทำอีกสักสองชั่วโมง รวมกันทำงานทั้งหมดสิบชั่วโมงใช่ป่ะพนักงานแปดชั่วโมงแล้วก็ ทำออนไลน์สักสองชั่วโมง ออนไลน์นี่นะ เงินเป็นส่วนเสริมถูกป่ะเพราะพี่มี พี่เป็นพนักงานเงินเดือนแล้วอะ พี่ก็มีเงินตรงนั้นแหละ ถ้าได้เงินเป็นส่วนเสริมแต่สิ่งที่เราจะสร้างก็คือฐาน ฐานผู้ติดตามฐาน engagement ฐานให้คนน่ะ รู้ว่าพี่อ่ะถนัดอะไรชอบอะไร ถูกป่ะ เอาเรื่องงานเดียวกันก็ได้พี่สมมติว่าพี่ทำงานอะไรอ่ะ มีใครทำงานอ่ะพี่หมอก็ได้ พี่หมอเพื่อนผมอ่ะแม่งเป็นอินฟูไปแล้วพี่หมอ นี่พี่รู้จักอะไรเป็นไรคลับปะ เป็นหมอเหมือนกัน เดี๋ยวนะหาก่อน TikTok เป็นไรคลับเนี่ยเขาก็ทำเนี่ย ขยันทำซะด้วยสิ เนี่ยมีติดตรงติดต่องานเนี่ยผม เอาให้ดูเนี่ย เนี่ย ช่องโขเติบโตนี่ผู้ติดตามเป็นแสน อันนี้เขาทำมา มาปีกว่าสองปีแล้วมั้งโดยประมาณนะไม่แน่ใจอุ้ยเนี่ยตอนนี้ไลฟ์อยู่ด้วยเนี่ย เนี่ยตอนนี้ไลฟ์อยู่ด้วยเนี่ย เข้าไปดูได้ไหม เห็นไหมเขาก็ทำเนี่ย พี่เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ นี่ เนี่ยตอนนี้คนดูอยู่เนี่ยสามสิบคนหัวใจ ทักทายก่อนดีครับพี่หมอก่อน นี่ เปิดเสียงได้ไหม เปิดเสียงไงวะ ลองปรับแต่งไลฟ์ครับ อาจไม่ได้ตอบคำถาม อ๋อ สงสัยขึ้นมาเล่น อ้าว นี่เขาไลฟ์อยู่นี่ โอเค นี่เขาน่าจะไลฟ์ทั้งสองทางเลยนะเนี่ย เออ อ่ะ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างคือ พี่ทำควบคู่ไปเถอะ อ่ะ อย่างพี่หมอ พี่ พี่หมอซุยเนี่ย เป็นพี่หมอใช่ไหม ถ้าเกิดแบบเรา เรา ถ้าเกิดใครได้รับผลกระทบนะ อย่าง อ่ะ พี่หมอ พี่หมอ พี่หมอเนี่ยรวยไง ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทำ แต่เรากำลังพูดถึงชนชั้นกลางทั่วไปที่ ที่กำลังมองหาโอกาส สร้างโอกาสใหม่ พี่คิดว่าพี่ทำออนไลน์วันนี้ แล้วอีก ผม ผมให้นะพี่ ผมขอพี่แค่สองปี สำหรับคนที่แบบ รู้สึกว่าตอนนี้มันเหนื่อยหาเงินยากอะ ผมขอพี่สองปีทำไปพร้อมกับผม สองปี หลังจากสองปีนี้พี่จะไม่เหมือนเดิม สองปี ทำไปพร้อมกับผม ผมทำมาแล้ว ห้า ห้าหกเดือน เออ ของพี่ก็ตามผมมา สองปีนี้พี่จะไม่เหมือนเดิม เชื่อผมดิ เออ อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ผมแนะนำนะ ง่ายที่สุด แต่ถ้าใครมีแนวทางอื่นก็เชิญเลย อะไรอย่างเงี้ย ผม ผม ผมแค่มาแนะนำในทางที่ผมเดินเหมือนกัน ว่าผมก็สร้างฐานออนไลน์ใหม่เหมือนกัน เริ่มจากศูนย์ ผมเริ่มสร้างครั้งแรกเดือนสิงหาที่ TikTok แล้วก็มองหาทางนู้นทางนี้ไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเนี่ย เบสที่เป็นฐานที่ผมรู้สึกว่ามั่นคงเนี่ย ก็คือที่ ที่นี่แหละ ที่ท่อแดงนะ เรียกท่อแดงแล้วกัน ที่นี่แหละมั่นคง แล้วพอ พอท่อแดงมันมั่นคงอ่ะ มันทำให้ที่อื่นอ่ะ engagement มันเพิ่มด้วย เออ ที่ Facebook ของผมเองก็ engagement เพิ่ม เพราะว่าคนก็เห็นเรา เนี่ย พี่ๆที่ดูอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าคนเนี่ย นึกออกไหม เออ ก็เห็นเราเพิ่มมากขึ้น ก็จะเห็นทุกช่องทาง ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะ ที่บ้านฟ้านะ ผมฝากติดตามหน่อย นี่ นี่ ฝากติดตามหน่อย และอันเนี้ยไม่รู้เป็นไรนะพี่ เนี่ย เปิดไม่ได้ เป็น only me ต้องไลฟ์เสร็จก่อนแล้วถึงจะเปิดได้ ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะอะไร เออ อ่ะ แต่ไม่เป็นไรเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้ตามผมฝากติดตามหน่อย ตอนนี้ผู้ติดตามผมที่ Facebook เนี่ย สองหมื่นแปดพัน แล้วนะพี่ ตอนนี้นะ เออ <coughs> นี่ สองหมื่นแปดพัน ละ ผมคิดว่าโดยประมาณนะ อันนี้ ถ้ายังขึ้นเหมือน ถ้ายังขึ้นดีเหมือน เหมือนเดือนที่แล้วเนี่ย เดือนนี้ผมควรจะมีผู้ติดตาม สามหมื่น หรืออย่างน้อยก็ สองหมื่นเก้าพัน เออ เดือนหน้าเนี่ยมีโอกาส สามหมื่น พี่คิดดูดิ ทุกอย่างมันดูเพิ่ม เพิ่มขึ้นทุกช่องทางเลยเห็นปะ เราก็ทำไว้ก่อน แล้วทีนี้พอผมทำเนี่ย ผมทำก่อนใช่ไหม ถ้าพี่มาทำที่หลังแล้วพี่ทำอะไรอ่ะ ผมก็พี่ก็มาโปรโมทมาพูดคุยกัน กันได้ ผมก็ช่วย ช่วยเท่าที่ช่วยได้อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเฮ้ยพี่ทำอะไรอยู่พี่ขายอ่ะพี่ทำธุรกิจขายปลาแซลมอนนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาคุยกันได้ ช่วย support ได้ นะ เออ เนี่ยพี่ปองคิงบอกทำไปเรื่อยๆ เบื่อมากครับ แรกๆสนุกมาก โอ้ ถ้า ถ้าช่วงไหนแบบเบื่ออย่างผมอะ เดือนมิถุนาเดือนที่แล้วผมทำ ผมยอมรับเลยว่าใช้คำว่า full time เลย คือ ไลฟ์ทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม แต่ก่อนที่ผมจะขึ้นไลฟ์ผมต้องต้องเตรียมเนื้อหาประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วหลังจากไลฟ์เสร็จหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเนี่ย ผมก็ใช้เวลาที่ตัดคลิปเนี่ย ประมาณสักครึ่งชั่วโมงละกัน เออ แต่ผมก็ทำคลิปสั้นด้วย แต่วันไหนที่ผมเหนื่อย ผมก็อาจจะไม่ได้ทำ เออ ผมก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปสั้น อย่างผมไม่ได้ทำคลิปสั้นมาสองวันแล้ว เราก็ไม่ได้ฝืนมากขนาดนั้น เออ คลิปสั้นเป็นส่วนเสริม แต่ผมอะอยากจะขึ้นไลฟ์มาทุกวัน เพราะว่าการขึ้นไลฟ์เนี่ย อย่างน้อยมีคนดูเนี่ย แล้วก็ตัวเราเองเนี่ย ก็ได้รายได้หลักจาก ad เออ มันก็ได้ตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ย ก็สะสมไปทีละเล็กทีละน้อย พี่เชื่อไหม ผม ผมขึ้นเนี่ย รายได้หลักจาก ad เนี่ย ประมาณนะ ร้อยกว่าสองร้อย แต่ว่าเราหวังว่า มันในอนาคตจะไม่ใช่อันนี้ไง ใช่ไหม เมื่อก่อนขึ้นทีหนึ่งประมาณสี่สิบบาท เออ แต่เดี๋ยวนี้พอคนดูเยอะขึ้น คนดูยาวขึ้น ช่องมีผู้ติดตามเยอะขึ้น engagement ดีขึ้นอ่ะ ทุกอย่างมันก็ขึ้นทีละนิดอ่ะ พี่เข้าใจป่ะ อันนี้มันเป็นการสะสมไง เออ อันนี้ลองดูนะ อันนี้แนะนำสำหรับใครที่มองว่าโหตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แนะนำว่าสร้างออนไลน์เป็น base ออนไลน์คือ base ให้พี่คิดง่ายๆนะ โอเค มันอาจจะไม่ถึงหรอกวันนี้ไม่มีใครคิดถึงตรงนั้นหรอก แต่ให้คิดง่ายๆเพื่อให้เห็นภาพว่า ถ้าเรามีผู้ติดตาม หนึ่งล้านคนน่ะ พี่ว่าเราจะอดตายไหม ถ้าเรามีผู้ติดตาม หนึ่งล้านคน เอาแบบถูกทางนะ ไม่ใช่แบบไปซื้อบอทมาอะไรเงี้ย ผู้ติดตามจริงๆ หนึ่งล้านคนน่ะ พี่ว่า พี่ว่าจะอดตายไหม?